สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วค่ะ พี่น้องมาอีกแล้ว พี่น้องเบิ่งแน่ผู้ไหนอีกุ้ง เห็นอีกุ้งบ่คะพี่น้อง พี่น้องคะเห็นอีกุ้งบ่คะ ผู้น่ะกุ้งมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องคะ เดี๋ยวเอาลงคลิปลงอีกก่อน ผู้น่ะพี่น้องคะกุ้งมีแต่ตัวใหญ่ๆค่ะ ผู้น่ะ ผู้น่ะเบิ่งนำกันบ่ เบิ่งวิธียายจ๋าเสียกุ้งมันนี่เอามาใส่วิงใหญ่มาแล้วจังซี่ ก็สิใส่วิงน้อยค่ะพี่น้องบัดนี้ ใส่วิงน้อยเนาะ ใส่วิงน้อยเฮาก็มาเอาร่อนขี้เหงื่อออกก่อนคันเฮาสิมาเก็บทีละตัวเฮาก็บ่ทันกินดอกค่ะพี่น้อง อ่ะเอาให้พี่น้องเบิ่งอีกจักคลิปเนาะ วิธีเอาขี้เหงื่อออกจากกุ้ง นี่โอ้น้ำบ่ลึก น้ำลึกก็สิง่ายคันปูซ้ำนี่ก็พอเป็นตาเอาอยู่พี่น้อง เอาไปป่น นี่ค่ะนี่ ป่นปูมันได้พี่น้องค่ะ เดี๋ยวเอาวิธีเอากุ้งเนาะ ถ้ามันกุ้งมันตัวใหญ่หลายเฮาก็ต้องค่อยเป็นพิจารณาบัดนี้พี่น้อง <laughs> คันตัวใหญ่มันออกไปก็เสียดายเนาะ พี่น้อง นะคะ เห็นบ่คะ เห็นกุ้งบ่ อาจจะสิพามาเบิ่งไกลๆเนาะพี่น้องเนาะ คนนะคะพี่น้องกุ้งอุ้ยเต้นออกแล้ว พี่น้องขาเห็นบ่ เห็นกุ้งบ่คะ นี่แหละกุ้งฝอยทะเลค่ะพี่น้องกุ้งฝอยสวีเดนค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องคะเบิ่งกุ้ง เบิ่งกุ้งค่ะพี่น้องเบิ่งกุ้ง เบิ่งกุ้งค่ะพี่น้อง มาเบิ่งวิธีเฮ็ดเอากุ้งเนาะค่ะพี่น้องเนาะเฮ็ดวิธีเอากุ้งเอาออกจากขี้เหงื่อเนาะค่ะพี่น้อง ตามมาเบิ่งวิธีเฮ็ดเอากุ้งออกจากขี้เหงื่อ ก็สิจุ่มน้ำลงสิค่ะพี่น้องเอาจากหวิงใหญ่แล้วมาใส่หวิงน้อยแล้วเนาะเอาจุ่มน้ำลงแล้วจังซี่ค่ะพี่น้อง แล้วเราก็เอา หวิงทั้งนี้เอาต่ำๆลงค่ะพี่น้อง เราก็มาปัดขี้เหงื่อออก กวาดออกค่ะพี่น้อง ผู้บางคนว่ากุ้งออกน้ำบ่ก็ออกน้ำอยู่ค่ะพี่น้องแต่ก็บ่หลาย แต่ว่าคันเฮาสิมาเก็บเอาทีละตัวก็บ่ทันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือหอยจูบบ้านเฮาค่ะพี่น้องนี่ผู้ลางคนก็เจ้าก็ไปแกงไปออมอยู่แต่ว่ายายจ๋าบ่เอา <laughs> ยายจ๋าบ่เอาค่ะนี่ ยายจ๋าเอาแตะกุ้งนี่ล่ะนี่ เห็นบ่กุ้งงามบ่ค่ะพี่น้องกุ้งเต้นค่ะกุ้งเต้น ลมมาแล้วค่ะยามมื้อแลง ลมวีวีมาแล้ว เสียงหยังเนาะมาโลมาเล่อยู่ทางเทิงเนาะบัดนี้ มาแล้วอยากฮู้อยากฮู้เด้พี่น้องอยากฮู้อยากเห็นให้หยังนี่เด้ เขาเจ้าบ่เคยเห็นเนาะ อ่ะ <coughs> นี่พี่น้องคะ สอนเทละบาทเทละครั้งได้สักเทละซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้อง เป็นตามันเด้เนาะ ผู้ใดมาเบิ่งมาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายจ๋านำแม่เด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะเมียฝรั่งบ้านนอกบ้านนอกพามาสอนกุ้ง ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง